เหี่ยปากเหี่ยคอพี่น้องเอ้ย สบายดีทุกคน สวัสดีทุกคนเนาะ คลิปนี้เฮาสิพาทุกคนมากินตำบักหุ่งพี่น้อง เนี่ย ตำบักหุ่งอีกแล้ว ตำเองแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาเฮ็ดให้เบิ่งหลายคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ได้ปิ้งไก่พี่น้องนี่ ปิ้งไก่ไปซื้อมา แต่ว่าบักหุ่งนี่ตำเองพี่น้อง ผักก็สิมีผักนางเลิศ ผักอีเลิศนั่นแหละ แล้วก็จักผักหยังนี่ ลืม แล้วก็ปิ้งหัวใจพี่น้อง มา เข้าเรื่องกินเลย คลิปนี้มาแล้วก็ปุ๊บปั๊บกินเลยพี่น้อง มื้อนี้สิมาแบบมีผ้ามัดหัวในพี่น้อง เพราะว่ามันฮ้อน มันฮ้อน แล้วก็เฮาวางแผนไว้แล้วว่า กินตำบักหุ่งมันเหื่อต้องออกหลาย <laughs> ก็เลยเอาผ้ามามัดหัวไว้ บ่ให้กัน ให้มันซับเหงื่อพี่น้อง ให้มันซอยซับเหงื่อ คำแรกแหกมานเด้อ คำเสนอนี่ ตำบักหุ่งนี่กินบ่มีเบื่อพี่น้องเอ้ย กินได้ตลอด มื้อนี้บ่ตำหลาย ตำหลายมันสิกินบ่เบิด เสียดายของพี่น้อง เบิ่ง อื้อหือ อื้อหือ สุดยอด แซ่บพี่น้องเอ้ย บาดโธ่ อื้อหือ สุดยอด ผักนางเลิศนี่ก็ กินกับตำบักหุ่งกับเขากันอยู่เด้อพี่น้อง คัก อื้อหือ อื้อหือ ซดน้ำ เริ่มมาแล้วพี่น้อง เหื่อเริ่มมาแล้ว เหี่ยปากเหี่ยคอพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เอามือบีเอาก็ได้เนาะ แต่ว่ามันบ่สะใจส่ำมันแหนกินคือเมื่อกี้เนี่ย สวบกินโลดพี่น้อง โอ้ย ว้า เผ็ด เช็ดเหงื่อก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย กินไปนำ เช็ดเหงื่อไปนำ ม่วนใส่หลายๆโลดผัก โอ้ ลมคักแท้พี่น้อง เปิดหน้าต่างไว้มื้อนี้ บ่ได้ปิด รถบ่ค่อยมีมั้งมื้อนี้ คือเงียบๆ ก็เลยเปิดหน้าต่างไว้พี่น้อง มันจึงเย็นแน่ เปิดให้ลมมันเข้า โห เผ็ดเอาเรื่องอะ สุดยอด ไหวบ่เนี่ย สิเบิดหรือบ่เบิด บ่ไหว ป๊าด เผ็ด ใส่หมากพริกสามอย่างพี่น้อง ใส่พริกขี้หนู พริกห่าว แล้วก็พริกสดแดงๆ ครับ ป๊าดโธ่ ออกฤทธิ์แต่บาดเนี่ย สุดยอด ยอมแพ้ เผ็ดอะลีพี่น้อง บ่ได้เผ็ดลินๆเด้อเนี่ย เผ็ด สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี